และในวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับ map ของ Weak Legacy และสำหรับ Noob to Pro ใน part นี้ผมจะมาทำมนต์อสูรของอาคาสะที่ทางตัวเกมนั้นเพิ่งจะอัปเดตเข้ามาใหม่ และขอบอกคุณผู้ชมไว้เลยครับว่ามนต์อสูรของอาคาสะเนี่ยเป็นมนต์อสูรที่ทำนานแล้วก็ยากที่สุดเลยก็ว่าได้ ก็เพราะว่าการทำมนต์อสูรในรอบนี้ไม่ใช่ว่าแค่เรามีตังค์เนี่ยก็สามารถที่จะไปเรียนได้ แต่ว่าเรานั้นจะต้องทำการสุ่มหาตระกูลที่เพิ่มเข้ามาใหม่ฟาร์มเลเวลและลงในโหมดของมุเกนเทนที่เป็นระดับ medium ขึ้นไป เพื่อที่จะได้ไปหาเกล็ดหิมะเอาไว้สำหรับทำมนต์อสูรของอาคาสะและก่อนที่จะไปเริ่มคลิปฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยใครที่กดให้แล้วก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราเข้าไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า คลิปนี้สนับสนุนโดยร้านดีดีช็อปสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการรับกด game pass หรือจำหน่าย ID ไก่ตันต่างๆ ต้องที่ร้านดีดีช็อปเท่านั้นเลยนะครับและเราก็กลับมากันอีกครั้งกับ map ของ Weak Legacy ซึ่งผมก็ดูเหมือนว่าจะหายไปนานหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า และครั้งล่าสุดที่ผมลงคลิปไปนั่นก็คือการทำมนต์อสูรของไคกาคุและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับแต่ว่ามาเป็น live stream แทนและในช่วงที่ live stream เนี่ยผมก็ทำพวกปานแล้วก็มนต์อสูรอื่นๆไปเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นปานตะวันปานจันทาหรือแม้กระทั่งปานหมอกที่เพิ่งจะ re skill เข้ามาใหม่เนี่ยก็ทำไปหมดแล้ว เอาเป็นว่ากลับมาณปัจจุบันตอนนี้เลยก็แล้วกัน ซึ่งปานที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้นั่นก็คือปานหมอกนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาทำมนต์อสูรของอากาสากัน แน่นอนว่าเราก็ต้องทำการรีปานทิ้ง กลับมาคุยกับมูซัน แล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็มาทำการคุยกับอาคาสานะครับ ซึ่งพอคุยกับมันเสร็จมันก็จะให้ quest มาในการกำจัด Slayer ทั้งหมด 25 ตัวทำการไล่ตีให้ครบ และพอเราตีมันครบแล้วเราก็จะได้มนต์อสูรของมันมาใช้เลย แต่ไอที่ได้มานี่คือเป็นแค่ V1 นะครับ skill ก็เลยจะดูง่อยๆหน่อย ต่อไปไปดูการทำ V2 กัน และเงื่อนไขในการทำ V2 เนี่ยดูเหมือนว่าจะง่ายใช่ไหมครับ เพราะว่าใช้เลเวลแค่ 15 แล้วก็ใช้เงินแค่ 10,000 เอง แต่ไอที่เห็นมานี่คือมันหลอกคุณผู้ชมหมดเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องเลเวล 1,250 ถึงจะไปลงหา Snowflake ได้ และไหนจะต้องทำการสุ่มหาตระกูลที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่อีก แถมอันนี้มันบังคับด้วยว่าจะต้องมีตระกูลมันเท่านั้นถึงจะทำมนต์อสูรได้ แม่งถึงว่าอัปเดตมาคนเล่นหายหมดเลย ส่วนในตอนนี้ผมก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากกลับไปฟาร์มเลเวล แล้วก็ฟาร์ม mastery ของมนต์อสูรอาคาสะให้ถึง 200อ๋อแล้วเหมือนว่าเขาจะเพิ่มอาคาสะร่างใหม่มาให้ด้วย อาคาสะร่าง Awake ที่มีเลือดเยอะกว่าเดิม แต่เอาจริงๆอย่ามาตีเลยครับ เสียเวลาเปล่า จากนั้นผมก็วิ่งกลับมาที่มุเกนเทน station และผมก็ว่าจะลองไปลงในโหมดรถไฟดู คืออัปเดตมาไม่เคยไปลงเลยอ่ะ อันนี้ครั้งแรกเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟได้เราจะต้องทำการซื้อตั๋วก่อน ซึ่งตั๋วเนี่ยราคาใบละแสนเลย และพอซื้อตั๋วเสร็จแล้วต่อไปก็ไปลองลงดูกัน จากนั้นมันก็จะพา warp กลับมาอยู่ที่เดิมครับ แต่เพิ่มเติมเลยก็คือรถไฟกับคนที่ขายตั๋วเนี่ยหายไป และไม่นานพอยืนรอมาสักพักรถไฟของเราก็มา แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยนึกว่าอยู่ในโรงแรมเลยนะเนี่ย พี่เกจะทำข้างในกว้างไปไหนจากนั้นก็หาที่นั่งครับ สามารถนั่งตัวไหนก็ได้เอาที่ชอบเลย เหมือนว่าตั๋วใบละแสนของเราเนี่ยจะเหมารถไฟไว้ตั้งคันแล้ว จากนั้นผมก็ผล็อยหลับไปครับ และในระหว่างที่เราหลับอยู่เนี่ยก็มีก้อนอะไรสักอย่างที่กำลังล้อมรถไฟเราไว้อยู่ และในตรงนี้เราก็ต้องทำการกดคีย์บอร์ดให้ตรงกับจังหวะเพื่อที่จะได้ตื่นจากความฝันได้ แต่ที่คุณผู้ชมเห็นว่าผมไม่ตื่นสักทีนี่คือผมรีบกดเกินไปหน่อยอ่ะ และพอตื่นขึ้นมาแล้วก็จะได้รู้สาเหตุว่าทำไมทางเดินนี่มันกว้างจังเลยอ่ะ นี่ไงครับสาเหตุเขาทำเอาไว้ให้อสูรมันเดินสำหรับในด่านแรกเนี่ยก็แค่ทำการเคลียร์อสูรแล้วก็ไอ้ก้อนเนื้อที่มันงอกออกมาตามรถไฟ และพอเคลียร์ทุกอย่างจนหมดแล้วต่อไปก็จะไปต่อกันในด่านที่ 2 และสำหรับในด่านที่2เนี่ยเราย้ายขึ้นมาสู้บนหลังคารถไฟกันครับโดยอสูรที่เราสู้ด้วยเนี่ยเป็นอสูรข้างแรมเอ็นมุนั่นเองและสำหรับอสูรตัวนี้ผมให้คะแนนความน่ารำคาญเนี่ยเต็ม10เลยเพราะว่าแต่ละ skill ที่พี่แกปล่อยมาเนี่ยจะทำให้เราหลับตลอดเวลาเลยและไหนจะมีไอ้ก้อนเนื้อที่คอยตบเราอีกนะแม่งมีผุดขึ้นมาตามพื้นด้วยแถมถ้าเราตกรถไฟเนี่ยมันก็ยังทำให้เราหลับอีกด้วยคือ skill พี่แกจะโกงไปไหนเนี่ยแต่ว่าขอเตือนคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่า skill ของเอ็นมูเนี่ยจะโกงแค่ในหมวดของรถไฟเท่านั้นอย่าไปหาใช้จริงนะครับคือแม่งโคตรกากเลยอะแล้วพอฆ่าเอ็นมูตายต่อไปก็จะไปต่อกันในด่านที่ 3 กันและสำหรับในด่านนี้ก็จะเจอกับบอสอาคาสะครับและดูนี่เลือดมันจะเยอะไปไหนเนี่ยและสำหรับบอสตัวนี้ความน่ารำคาญเนี่ยผมให้เต็ม 10 เหมือนกันเลยแต่ว่าไม่ใช่เรื่อง skill นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องเพลงที่มันเปิดเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยมาลงในโหมดนี้ก็จะรู้ว่าเพลงมันน่ารำคาญแค่ไหนและสำหรับวิธีการสู้กับบอสตัวนี้ก็ไม่ยากมากสักเท่าไหร่ครับแค่ไปตีมันให้มัน dodge หลบบ่อยๆและหลังจากนั้นเนี่ยหน้าจอของเราก็จะกระพริบเป็นสีฟ้าและในช่วงเวลานี้แหละบอสอาคาสะก็จะล้มลงและเราก็จะสามารถที่จะทำ damage กับมันได้เนี่ยแหละครับวิธีการสู้กับมันและพอฆ่ามันได้แล้วก็จะ drop มาทั้งเลเวลทั้ง mastery และที่สำคัญเลยก็คือ drop กล่องมาด้วยและในระหว่างที่ออกเข้าเซิร์ฟใหม่ก็แวะสุ่มตระกูลกันสักหน่อยส่วนตระกูลที่ผมกำลังตามหาอยู่เนี่ยก็คือตระกูลของโซยามานะครับเป็นตระกูลระดับ mythic โอกาสออกเพียงแค่ 0.5% อันนี้ไม่ต้องถามเลยครับว่าผมหมด spin ไปเท่าไหร่คือผมสุ่มมาตั้งแต่500กว่า spin จนเหลือ288 spin อะกว่าจะได้มันมานี่ทำไม่ได้ก็น่าจะเลิกเล่นไปแล้วอะเกมเนี้ยแต่ถึงจะได้ตระกูลมาตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้นอกจากกลับมาฟาร์ม mastery ฟาร์มเลเวลและพอฟาร์มจนเบื่อก็กลับไปลงรถไฟกันอีกรอบนี่ที่เห็นว่าในเซิร์ฟมีแค่3คนเนี่ยตอนนั้นผม stream ด้วยนะครับแต่ก็ไม่มีใครเข้ามาเล่นด้วยเลย <laughs> น้อยใจไปลงกันแค่3คนก็ได้ส่วนตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรก็สู้เหมือนเดิมอะสู้กับเอ็นมูเสร็จก็ไปตีกับอาคาสะต่อและพอมันตายก็ได้เลเวลกับ mastery จากนั้นก็กลับมาฟาร์มเลเวลต่อครับเพราะว่าถ้าเกิดอยากได้ snowflake เนี่ยยังไงก็ต้องฟาร์มเลเวลเพราะว่าคนในไลฟ์บอกผมว่าขั้นต่ำในการลงได้ snowflake เนี่ยก็คือการลงรถไฟเป็นระดับ medium ส่วนโอกาส drop ของ snowflake เนี่ยจะอยู่ที่ 40% แต่ถ้าเกิดว่าเราฟาร์มเวลไปจนถึงเลเวล 1,500 ได้เนี่ยก็จะสามารถไปลงในโหมด hard ได้ส่วนโอกาส drop ในโหมด hard ก็จะอยู่ที่ 100% เลยนะครับส่วนข้อมูลนี้ผมเอามาจากคนในไลน์นะครับถ้าเกิดว่าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันแล้วก็ขอตัดข้ามยาวมาจนถึงเลเวล 1,250 เลยส่วนช่วงนี้เป็นคลิปที่ตัดมาจาก live stream ครับตอนนั้นฟาร์มเลเวลมาจนถึงเลเวล 1,250 แล้วแต่ว่าไปโซโล่รถไฟไม่ไหวอ่ะก็เลยมาขึ้น live stream หาคนแบกและสรุปให้ว่าในไลฟ์นี้ที่ผมลงมาเนี่ยผมไม่ได้ snowflake สักอันเลยแต่กลายเป็นว่าคนที่มาลงด้วยเนี่ยเขา drop snowflake แทบจะทุกตาที่ผมลงนี่ดวงเขาทำด้วยอะไรเนี่ยพอหลังจากไลฟ์นี้ผมก็เลิกเล่นไปยาวเลยครับไม่ได้เข้ามาฟาร์มหรือว่ามาเล่นอะไรเลยแต่ว่าพอหลังจากที่อัปเดตเรนโกคุเข้ามาแล้วก็เลยลองกลับเข้ามาเล่นแล้วก็กลับเข้ามาฟาร์มดูแต่ว่า footage ช่วงหลังเนี่ยผมไม่ค่อยได้อัดคลิปเอาไว้นะครับก็เลยมีน้อยหน่อยแต่ก็เอาเป็นว่าในตอนนี้ผมเก็บ snowflake ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีของเรนโกคุแถมมาให้ด้วยต่อไปก็ได้เวลาของการทำมนต์อสูรของอาคาสะ V2 แต่ว่าอย่างแรกเลยขอทำการรีปานทิ้งก่อนพอเสร็จจากอาคาสะ V1 ก็มาต่อกันที่ V2 และพอเราเช็คเงื่อนไขทุกอย่างของเราครบแล้วก็ทำการกดรับ quest มาได้เลยและ quest ที่มันให้มาจะให้เราทำการฆ่าผู้เล่นทั้งหมด3คนครับแต่เหมือนว่าในเซิร์ฟ V น่าจะไม่นับ quest นะครับจะต้องไปฆ่าในเซิร์ฟรวมเท่านั้นก็เลยลองออกมาตีกันในเซิร์ฟรวมดูว่ามันจะได้ quest ไหม โอเคครับ มันได้ quest และพอฆ่าผู้เล่นจนครบ 3 ตัวก็จะได้มนต์อสูรของอาคาสะ V2 มาใช้เป็นที่เรียบร้อย เย้ ผ่านแล้วดีใจจังเลย แล้วก็ความเหนื่อยต่อไปครับฟาร์ม mastery ส่วนมอนที่ฟาร์ม mastery ที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือเรนโกคุครับ พอตีเสร็จก็สลับไปตีกับอาคาสะเพื่อหา skill สุดท้าย <laughs> ฮ่าฮ่าตีตัวเดียวแล้วมัน drop เลย แล้วก็กลับไปฟาร์มมาต่อ และตัดภาพมาอีกทีหลังจากที่ใช้เวลามาอย่างเนิ่นนานในที่สุดก็ mastery ถึง 250 แล้ว ขอบ่นหน่อยเหอะคุณผู้ชมกว่าจะถึง 250 ได้นี่โคตรจะนานเลยเนี่ย มาครับ เดี๋ยวผมพาไปดู skill ulti อาจ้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 าโคตรกระจอกแต่ damage ก็แรงอยู่ก็ถือว่าใช้ได้อะมั้ง skill ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนี้แหละครับ และก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วย และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ